อ่ะสวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็ผมอ่าแอคคิระ จากอากิบะตันนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาต่อจากครั้งที่ครั้งที่แล้วนะครับ ทีนี้จะอ่าเป็นการลง TA ของ lilipa นะครับ
どのクエストにしますか？
นี่ lilipa นะครับนี่ ด่านแบบนี้แบบนี้ แบบหลายๆคนส่วนมากจะพลาดนะครับ จะมึนๆนะครับ เดี๋ยวจะ สอนแบบละเอียด เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ละเอียดหรือเปล่านะ จะพยายามละเอียดนะครับ อ่ะเราไปกันเลยก็เหมือนเดิมเพื่อความรวดเร็วก็จะเป็น
よろしくお願いします。
normal นะครับ จะได้ตี monster ตายไวๆ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง แม็กงองแงนะครับ อ่ะเดี๋ยวกอดเกริ่นก่อนเลยว่าตอนเนี้ยนะครับ อ่า ไอเวลาพิมพ์นะครับ สังเกตว่าผมจะพิมพ์ข้อความแปลกๆนะครับทำทำไมเหรออันนี้จริงว่าก็ภาษาไทยก็ไม่ก็ เริ่มเริ่มหลงหลงลืมๆแล้ว แล้วก็ คีย์บอร์ดนะครับ พอดีอยู่ญี่ปุ่น มันเป็นคอมญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยอ่าเนี่ยนะครับ แป้นไทย ไม่มีนะครับ แบบ พอเวลาพิมพ์ก็อาจจะยากนิดนึง แล้วก็ backspace นะครับ ดูนะครับ จากยาวๆแบบสองช่องนะครับ มันเหลือแค่เนี้ย นะครับ แล้วแบบทุกอย่างติดกันหมดอะแล้วเวลาแบบพิมพ์ดีนะครับ <laughs> มึนนะครับ มันมันมั่วไปหมดเลย นะครับนี่คีย์บอร์ดญี่ปุ่นนะครับอ่ะเผื่อใครไม่ค่อยไม่เคยเห็นนะครับ ชิปนะครับ ด้านนี้นะครับ คำย่นนะครับ นะครับ ขนาด spacebar โหมันยาวมันเหลืออยู่แค่นี้ นะครับ อ่ะ เราไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปลุยเลยอ่ะเดี๋ยวชวน ลูกทีมกัน เฮ้ยมีจอมเวทด้วย โอเคไปเดี๋ยวเราไปเลยเดี๋ยวเราเสียเวลาละ ไปเลย ก็เดี๋ยวจะสอนแบบละเอียดเลยครับ ทีอาไอ TA ของ lilipa นะครับ ก็ลงมาปุ๊บนะครับ วิ่งไปเลยนะครับ เนี่ย วิ่งไปเลย วิ่งไปตีครับบนนะครับ ตีศัตรูให้หมดนะครับ แต่เวลาใครมาก็ระวังเรื่องระเบิดด้วยนะครับ เพราะว่าทุกคนเขาจะตีระเบิดให้มันระเบิดตุ้มนะครับ ก็ระวังหน่อย หลายๆคนชอบตายนะครับ อ่า เวลาลง TA อย่าลืมพกยานะครับ ยาชุบนะครับ อันนี้สำคัญมาก อ่าหลังจากตี monster จบนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ อ่า มันจะมีจุดตรงนี้ มันจะมีสวิตช์อยู่ เดี๋ยววิธีการตีก็เดี๋ยวจะสอนทีหนึ่งว่าตียังไงนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดมาเป็นทีมนะครับ อ่า ก็ อ่า คนที่มีปืนนะครับ แนะนำให้มาขวานะครับ คนที่มีอาวุธปืนนะครับ ต้องอาวุธปืนเท่านั้น ส่วนอาวุธระยะประชิดนะครับ ให้ขึ้นไปรอ standby ตรงนี้เลยนะครับ ขึ้นเข้าเข้าตรงนี้นะครับ ใน E E สี่ นะครับเนี่ยนะครับ รอ standby ส่วนเส้นทางนี้อย่าเดินนะครับ มันเป็นกับดัก มันไม่ใช่ทางลัด เพราะนี้เราจะสอนทางลัดกันนะครับ อ่ะเราไปต่อเลย ก็ผมก็พกอาวุธปืนมาถึงจะไม่ค่อยดีก็เถอะ ตรงนี้นะครับ อ่า หลายๆคนเวลา เวลามาตรงนี้นะครับ อย่า อย่าเข้าไปข้างในนะครับ อย่าเข้าไปข้างในตรงนี้ เราต้องอยู่เนี่ยตรงเสาเนี่ย ก็คืออย่าเดินเลยเสา ถ้าเดินเลยเลยเสานี่ เราจะโดนกันแล้วก็เสียเวลานะครับ เราจะโดนศัตรูกัน อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ เนี่ยนะมันจะมีสวิตช์อยู่ตรงนู้นนะครับเนี่ยสวิตช์ นะครับ นี่เราก็เดี๋ยวเราก็ยิง ยิงจนกว่าจะอ่าเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ
決めます。そこね。今です。決めます。
อ่านี่นะครับ ก็เปลี่ยนสีนี่คือเสร็จสำเร็จแล้วนะครับ คือสวิตช์ สับเรียบร้อย อ่าพอสับเสร็จไอประตูที่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่แบบพวกระยะฟันประชิดนะครับ ที่รออยู่ มันก็จะเปิดนะครับ เออเมื่อกี้ก็ลืมถ่ายตรงนั้นเลย ก็ขอโทษด้วย <laughs> ลืมถ่ายแล้วว่ามันกันยังไง แต่ถ้าเกิดหน้าลงกันเองน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับ หลายๆคน มันจะมีสวิตช์ กดนะครับ ตรงนี้ อันนี้ตรงไอ้ส่วนตรงนี้เอาไว้ตีนะครับ อ่า วิธีการแบบรวดเร็วนะครับ ให้คนใดคนหนึ่ง หรือไม่ให้ให้พวกที่ปืนที่ไปยิงเมื่อกี้มากดสวิตช์นะครับ พวกระยะประชิดมาตีตรงนี้ให้ระให้ระเบิดไปก่อนเลยนะ เพราะว่าไม่งั้นมันเสียเวลาเรื่องการฆ่า monster นะครับ อันนี้แนะนำเลย คนกดสวิตช์ขอให้แค่คนเดียวก็พอนะครับ ส่วนคีระก็จะไปตีสวิตช์ก่อน ไอ้ไม่ใช่ดิ ไปตี monster ก่อน อ่านะครับ มันก็จะออกมานิดนึง มันทำให้ไม่เสียเวลาเรา เสียงดังเกินไปฮะ สักนิดนึง เอ้ยอย่าเพิ่ง TA รอดูด้วยก่อนหนูอัดก่อน ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวไล่ลงไปเลยว่าจะ อ่ะก็หลังจากตีเสร็จทุกอย่างก็โอเคแล้วนะก็ มาเดินต่อไปเดี๋ยวจะมี monster ผมมาแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านไปสี่นาทีแล้ว ไม่ไปนานเกินไป หลังจากตีก็ตีไปเรื่อยก็ตามระบบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดินไปเรื่อยนะครับอ่ะเราเปิดไปที่ตามไปเรื่อยๆนะครับ ระบบการอ่านนี้ก็เป็นระบบ สี่ เค นะครับสามารถไปอัปเกรดที่ YouTube ได้นะครับเอาแบบคมชัดรายละเอียดเลย Ultra Full เอช ดี นะครับ <laughs> อ่าตรงนี้สำคัญเลยนะครับ หลายๆคนชอบงงนะครับ ว่าจะยังไงอะไรยังไงตรงไหน เดี๋ยวพอตรงนี้กดนะครับสวิตช์อ่าตรงบาเรียตรงนี้จะเปิดนะครับ มันคือทางด้านอ่าด้านล่างของแผนที่นะครับนี่นะครับ ด้านล่างแผนที่ ไอคือประตูนี้นี่คือประตูนี้นะครับ มันคือด้านล่างของแผนที่ สวิตช์ที่ให้ต้องการจะให้กดจริงๆนะครับ อันนี้ไปอ่าไปเรียนรู้จากอ่าเซิร์ฟของญี่ปุ่นมาพอดีก็อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยแหละ ก็แบบเล่นมาก่อนแล้วว่าวิธีการเดินตรงนี้เขามีการเปลี่ยนแปลง สวิตช์ตรงนี้นะครับ ของด้านซ้ายของแผนที่ เมื่อแต่ก่อนต้องให้ยิงนะครับ เนี่ยเนี่ยนะครับสวิตช์ตรงนี้ ไม่ต้องยิงนะครับ ข้ามไปเลย เราจะข้ามไป step ตรงนี้กัน นี่ step นี้ แต่เดี๋ยวค่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเปิดทางลัด ตรงนี้ นะครับ อ่าไปยังไง เดี๋ยวจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากกดสวิตช์เปิดปุ๊บ ก็วิ่งไปเลย ก็ระบงระเบิดก็ระวังกันด้วย ไปแล้วระเบิดอืมครับประตู อ่าพอหลังจากศัตรูตรงนี้ตายเสร็จทางก็จะเปิดนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องตีอะไรแล้วนะครับ เราจบแล้ว เราแค่วิ่ง วิ่งมาราธอนเลยครับ วิ่งนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆ นี่นะครับ วิ่ง วิ่งไปเรื่อยนะครับ วิ่ง ให้วิ่งไปแตะนะครับ แตะประตูสีน้ำเงินนะครับ ไม่ต้องตีนะครับ เนี่ย วิ่งไปแตะ อ้า เข้าเส้นชัยแล้ว แล้วก็เดินย้อนกลับนะครับ เดินย้อนกลับทันทีเลย อันนี้ขอให้มาแค่คนเดียวก็พอ แนะนำ ไม่ต้องมาหลายๆคน ส่วนคนที่สามกับคนที่สี่นะครับ แบบมาเป็นทีมก็ ให้ขึ้นไปด้านบนของแผนที่ตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะมีสวิตช์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาตีสวิตช์ตรงนี้ด้วย อ่า เรียบร้อย แล้วก็ตี monster ให้ตายด้วยนะครับ อ่า พอตีตายเสร็จก็เสร็จแล้วทางลัด ของแบบแรก ไม่ต้องมานั่งเดินอ้อมเสียเวลาแบบของเก่านะครับ อันนี้เป็นระบบใหม่ พอไปปุ๊บ อันนี้มันไกลไป ขอกดก่อนแล้วกัน ยะโอเค โซ่โซ่ ออกมาสองตัวละ เอ้ย สายโจมตี เกลียดมาก ไปทำอะไรตรงนู้นนะ เอ้า อ๋อ ลืมไปนะครับ เพราะเมื่อกี้ยังตีไม่หมด กิลนัทลืมไปมันมีคอ เสียเวลาเลย อ่า รอเฮาก่อนเนอร์ ทีมทุกคนทั้งหลายนะครับ ตอนนี้มีพายุทรายนะครับ กล้องก็เลยมืด เกี่ยวไหม เกี่ยวครับ เกี่ยว เกี่ยว มันเป็นที่ทะเลทรายครับ ไม่ได้เป็นที่กล้องนะครับ <laughs> โทษกล้องนะ โทษกล้อง ลาสบอส ไอ้บอสของแบบนี้คือกาลานะครับ ฮะ อ้าว ไม่ใช่เหรอ <laughs> หมกกระแปงอีก โอ้ เล่นอะไรเนี่ย อ่า ก็ไปเรื่อยๆเลย ตาม ตามปกตินะครับ คนแบบที่เคยดูคลิป ก็ไม่มีอะไรแล้ว เส้นทางเส้นตรง อ่า อ่ะ ยังไม่ตาย ตรงนี้ถ้าเกิดคนเล่นผู้เล่นเก่านะครับ หรือคลิป TA เก่าๆ เวลาตีตรงนี้เสร็จเขาจะขึ้นไปข้างบน อย่าไม่ต้องขึ้นไปนะครับ มันเสียเวลา มันแค่ อ่า เป็นสวิตช์ อ่า เปิด เปิดพวกบาเรียระเบิดนะครับ ไม่ต้องก็ได้นะครับ พวกเรามีฝีมืออยู่แล้ว ก็ไปลุยเลย ไม่เสียเวลา ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็ตี monster ไปเรื่อย เพราะว่าจุดที่มันมึนก็น่าจะหมดแล้ว ไอ้จุดเมื่อกี้ไม่รู้ผมรีบไปหรือเปล่านะ ไม่รู้ละเอียดหรือเปล่านะ ต้องขออภัยด้วย ติได้นะครับ ถ้าเกิดยังไม่ชอบใจเท่าไหร่ เดี๋ยวผม ทำอีก อีกคลิปหนึ่งคลิปต่อก็ได้ครับ คลิปใหม่ เอ้ยอยากเล่นบาเรนนะ หลุดหน่อยครับ อย่าหลุดนะ ขอร้องเลยอย่าหลุด อย่านะอย่าเอ้ย เสียวเลย พออยู่ที่ไทยนี่อยากรู้จักว่าหลุดบ่อยไหมเนี่ย หรือว่ามันเป็นเพราะเน็ตญี่ปุ่น ก็เลยหลุดบ่อย ตอบมาหน่อยนะ <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ข้องใจจริงๆเลย ให้ตายเถอะ เออ เฮ้ยไปไหน ไปไหน อ่าหลังจากตีตรงนี้เสร็จก็เสร็จแล้วจบละ อ่าแมปสองนี่ไม่รู้จะได้ไวหรือเปล่านะแต่จะพยายามเอาให้ไวๆเลยนะ นี่ก็สอบจบแมตช์แรกแล้ว ถ้าเกิดทำแบบเมื่อกี้แบบเป็นทีมแบบรู้ทางกันอ่าไปอย่างนี้ไปอย่างนี้นะก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึงห้านาทีก็เสร็จแล้วแบบที่หนึ่ง แบบที่สองนะครับอ่าตรงนี้ก็ไม่มีอะไรขึ้นไปตี เปิดบาเรียกัน แต่สมัครหลายๆคนจะมึนกันนะครับ อ่า หลายๆคนนะครับ ก็ถ้าเกิดมามาตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับ ก็แยกเป็นขบวนหนึ่ง ด้านขวาอ่าตรงกลางเขาเรียกว่ากลางนะครับ ตรงนี้กลางกับขวานะครับ อ่า ถ้าเกิดสามคนขึ้นไปก็สองหนึ่งก็ยังไงก็ได้ตกลงกัน แต่ถ้าเกิดมาสี่ครั้งก็แบ่งอย่างอย่างละสองสองนะครับ อย่าไปสามหนึ่งนะครับ <laughs> จะโดนว่า เคยไปแล้วเหนื่อยนิดนึง อ่า ก็ ตรงนี้นะครับสำหรับ เล่นคนเดียวนะครับ ต้องไปขวาก่อนนะครับ เพื่อไปเคลียร์เส้นทางก่อน อ่า แต่สำหรับหลายๆคนนะครับ ที่ อ่า ระหว่างทางนะครับ อ่า
現在
ของแบบเนี้ย
インタラクトランキング開催中です。
จะมี อ่า พวกสวิตช์ต่างๆนะครับ มันคืออะไร มัน มันไม่ได้สวิตช์อะไรหรอกครับ มันแค่สวิตช์แค่ปิดกับดักเฉยๆ ถ้าเกิดสำหรับคนที่เกลียดนะครับ แต่สำหรับผมจะไม่ตีพวกสวิตช์ อ่า ปิดกับดักนะครับ เพราะว่ามันเสียเวลา ไป ไปลุยตีมอนเลยเดี๋ยวก็ได้ครับ เพราะว่าการตีเนี้ยสวิตช์โอ้โหหลายหลายจุด มันมีตั้งหลายหลายจุดอะมันเสียเวลานิดนึง อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะไปตีแบบไม่ปิดกับดักนะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะไวขนาดไหน นี่เดี๋ยวจะไปด้านขวาก่อนนะครับ พอดี พอดีลุยคนเดียว นี่ อ่า ตรงนี้ที่มีให้ตี monster คือแค่จุดตรงนี้นะครับ จบ ไม่ต้องอะไรแล้ว ด้านขวาเราไปตีกิลนัทต่อได้เลย หลายๆคนส่วนมากจะมาตีตรงนี้ ไม่ต้องตีนะครับ มันเสียเวลา นอกจากโดนกับดัก <laughs> นะครับ ไปได้เลยนะครับ แต่ก็ระวังกับดักนิดนึง ถ้าเกิดโดนกับดักก็อย่าลืมตีกวาดให้สะอาดด้วยนะครับ อ่า ของเราจะผ่านตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ละ ด้านขวานะครับ ก็ต่อไปเดี๋ยวก็จะ ไปเดินต่อ มันก็จะมีศัตรูอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิม ไม่ต้องตี วิ่งไปเลย เสียเวลา ไปตีกิวนัทได้เลยครับ นี่คือวิธีการวิ่งของคนญี่ปุ่นนะครับ แบบรวดเร็วทันใจของแมปสอง หลายๆคนก็ตีเอาตีเอานะครับ คนในทีมน่าจะรู้วิธีการเล่นแล้ว รู้สึกจะชื่อสามนะครับ เคยพามา ทีหนึ่ง ก็ ยังไม่เสร็จ ลืมไปคอ คอ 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 คอนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ทางด้านขวา เสร็จแล้ว มันก็จะมีวาร์ปเปิดตรงนี้ ถ้าเกิดมาโซโล่คนเดียวนะครับ มันจะมีอ่าทางย้อนกลับนะครับ คือตรงนี้ แต่สลับมาเป็นทีมนะครับ ก็แนะนำว่าอย่าเข้านะครับ ส่วน map สองนะครับ อ่า แนะนำอย่างหนึ่งว่าวิอ่า ไอตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายการกดสวิตช์ก็ระวังกันนิดนึง เพราะว่าถ้าเกิดกด ครั้งเดียวพลาดมันก็พลาดหมดเลย คือต้องรีใหม่เลยนะครับ ทางลัดมันจะไม่เปิด อันนี้เราผมมาตรงกลางละนี่นะครับ นี่มาตรงกลางละ เดิมเคลียร์ monster อืม เงินเงินเงินบทละบูชา ตีเสร็จก็ตามทาง ก็มีจุด อ่า ตรงกลางก็จะมี จะมีตี จะมีจุดตีเยอะกว่าจุดขวานะครับ คนไปด้านขวานี่สบายสุดแล้ว มาตรงกลางนี่ตีเยอะนิดนึง อย่างเช่นตรงหุ่นยนต์ข้างล่างสองตัว อ่า จุด นี่นะครับ หุ่นยนต์ข้างล่างสองตัว แล้วก็จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ อ่า นะครับ โอ้นี่อัดนานจริง อ่ะ แล้วก็หลังจากตีเสร็จก็ไปต่อเลยนะครับ แล้วก็จุดตรงนี้ที่ต้องตี monster นะครับ ไอ้ที่ต้องตีจริงๆ เราไม่สามารถข้ามได้เพราะประตูมันกั้นอยู่ อ่า ตีเสร็จแล้ว มาแล้ว ไปตีกิวนาได้เลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เห็นไหมครับ ถ้าไม่ตีกับดัก ถ้าเกิดเรารู้ อ่า วิธีการวิ่งของกับดัก แล้วก็ สบาย ชิวๆ ก็แนะนำลองมาฝึกเล่นแบบโซโล่คนเดียวดูก่อนนะครับ เพราะมันจะเป็นการเดินทั่ว มันจะเป็นการเดินทั่วมาก เดินแบบทุกจุดของแผนที่นะครับ มาเล่นๆแบบไม่ต้อง อ่า ลงไปทำ quest ก็ได้แบบมาวิธีการ เออ ตรงจุดนี้ ลองงตรงนี้แล้วก็ ฝึกวิ่งดู นะครับ ไปไหน ครบแล้ว เรียบร้อย อ่าต่อไปนี้จะเป็นทำการเรื่องกดปุ่มเปิด อ่าทางลัดออกมานะครับทางลัดไปหาบอสเลยสู่บอส แต่ก่อนอื่นนะครับหลังจากตีไอ้จุดตรงนั้นเสร็จ ตีจากจุดจุดตรงนี้เสร็จนะครับแล้วก็วิ่ง ลงมา เดี๋ยวมันจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับแต่ก่อนอื่นจะกดสวิตช์นะถ้าโซโล่นะครับ ให้มาตีอ่าสวิตช์ปิดกับดักไอ้นี้ต้อง ตีจริงๆนะครับ อันนี้มัน เงื่อนไขสำคัญเลยต้องตีนะครับ เนี่ยนะสวิตช์ อ่าปิดกับดักเรียบร้อย อ่าทีนี้สวิตช์จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะตรงนี้ สวิตช์แล้วก็มันจะมีอีกจุดหนึ่ง ตรงนี้ กับตรงนี้นะครับก็ หลังจากกดก็วิ่งยาวมาเลยนะครับถ้าเกิดคนเดียวนะครับวิ่งมากดตรงนี้ก่อน พอกดเสร็จ กดตรงนี้สองอันมันจะมีสองอันอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ นะ หนึ่งสองสาม ไม่ได้ใช้บาเวนด้วย วิ่งนะครับอย่าหยุดเลยนะครับถ้ามาคนเดียวนะไอ้นี่สำคัญเลย วิ่งยาวๆเลยอย่าหยุด เนี่ยนะครับวิ่งตามทางนะครับตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ละ นะครับวิ่งไปเรื่อยๆเพื่อเพื่อไปเหยียบอ่าตรง อี สอง นะครับ วิ่งเลยครับวิ่งยาวๆเลยครับอย่าหยุดครับ เพราะถ้าเกิดสวิตช์มันดับเมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้นหลังจากกดปุ๊บก็วิ่งไปต่อเลยครับผมไม่สามารถ <laughs> หยุดถ่ายได้หยุดอธิบายได้นะครับ หลังจากกดเสร็จก็ลงมากดข้างล่างนะครับอ่ามันจะมีสวิตช์อยู่สองอันอยู่ตรงนี้อ่า กดให้เรียบร้อยครับ กดหนึ่งสองจบแล้ว ทีนี้ มันก็จะมีเห็นไหมนะครับทางลัด เพื่อจะไปบอสเนี่ยนะครับวาร์ป อ่าหลายๆคนนะครับ เห็น อ่าเห็นส่วนมากนะครับก็จะเห็นอ่าการกดผัดนะครับแบบวิ่ง แบบกดไปกดมานะครับไม่ต้องนะครับ กด หนึ่ง สองจบแล้ว ก็เพราะว่าถึงจะกดซับไปอีกทีหนึ่ง ไงก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าวาร์ปไอตรงทางลัดตรงเนี้ยจะไม่หายนะครับคือทิ้งคนที่อยู่ด้านหลังที่ไปกดตรงกลางได้เลยไป standby รอหน้าประตูบอสนะครับ ถ้าเกิดเป็นทีมของบาตานะครับเขา ต้องไปตีพร้อมกันนะครับมันเป็นกฎนะครับ ก็ไม่มีอะไรปุ๊บก็วิ่งมาเนี่ยนะครับวับอยู่หลังประตู นะครับ นี่เราก็ถึงละ เนี่ยห้องบอสก็ standby ให้พร้อมปั๊ม buff ปั๊ม นู่นปั๊มนี่นะครับ เตรียม max เปิดพร้อมกันนะครับ ถ้า very hard ต้องจะเป็น max จริงๆนะครับ เพราะว่ามันยากมาก ก็เสร็จแล้วนะครับ วิธีการวิ่งของ map สองนะครับ ก็มีอะไรก็สอบถามใน Facebook ได้นะครับ แต่ถ้าเกิด ผมพิมพ์อะไรแปลกๆก็ขอโทษนิดนึง บางทีแบบเอ้ยขี้เกียจลบแล้ว มันพิมพ์โหดกันไปแล้วอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป นั่นแหละ ปานนะเรียบร้อย จบแล้ว จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้นานนะครับ แต่อธิบายนานไปนิดนึง ถ้าวิ่งจริงๆก็ไม่ถึงสิบนาทีเหมือนกัน เคยลองวิ่งกับคนญี่ปุ่นแล้วไวกันมากนะครับ ก็ สำหรับ TA ชุดนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันที่สิบเดี๋ยวจะมี map อ่ามังกรลอยฟ้านะ ก็ เอ่ออย่าลืม อย่าลืมเตรียมพร้อม TA map ที่สามนะครับ TA ลอยฟ้านะครับ อ่าเขาเรียกว่า เรียกว่าอะไรนะภาษาไทยช่างมันลืมละ <laughs> ก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวรอวันหลังวันที่สิบเดี๋ยวจะมา อัดกันอีกทีนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนจบนะครับ ก็ใครมีอะไรสงสัยก็ อย่าลืม แวะไปพูดคุยได้ถามว่าเอ้ยตรงนี้ผมไม่เข้าใจ อะไรยังไง เดี๋ยวอธิบายแต่ยังไงก็ต้องลงไปด้วยนะครับ ลงไปลองวิ่งดู นิดนึง ดีกว่าไม่รู้อะไรนะครับ ก็ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ นะครับ